และเธอต้องกลับไปเป็นสภาพเดิม ที่มีแต่ความเหงา ว้าเหว่ วังเวง เหมือนตอนที่เธอแยกทางกับสามีสุดที่รัก และลูกสาวคนเดียวของเธอ คิดอะไรอยู่หรือเปล่ามาลัย อ๋อ สวัสดีจ้าผู้ใหญ่ เชิญนั่งสิจ้า ฉันกำลังนั่งคิดอะไรไปเรื่อยๆจ้า ผู้ใหญ่ทองนั่งลงใกล้ๆกับเจ้าสีสวาทเอามือจับหัวมันลูบเล่นเบาๆ ทำให้เขาหวนคิดถึงเหตุการณ์เมื่อสี่ห้าปีก่อน ตอนที่เขาเลี้ยงเจ้าไตร แมวสามสีที่ได้มาจากต่างจังหวัด เป็นแมวที่เชื่องมาก แถมเป็นที่โปรดปรานของลูกสาววัยห้าขวบของเขา มันเป็นทั้งเพื่อนเล่นและเพื่อนนอนของเธอ เอาปลาทูให้เจ้าไตรสิลูก ไม่ให้ เมื่อคืนเจ้าไตรดื้อมาก แอบออกไปเที่ยวข้างนอก ความไร้เดียงสาของหนูน้อยที่อยากจะทำโทษสัตว์เลี้ยงของตัวเอง จึงเอาปลาทูที่อยู่ในมือ แกว่งไปแกว่งมา ฝ่ายเจ้าไตรก็คิดว่าเจ้านายเล่นกับตัวเอง พยายามกระโดดเหยงๆตะครุบเหยื่อไปมา ยิ่งแกว่งมือหลบหลีกมันก็ยิ่งสนุก ไม่ให้ออกไปนะ โอ้ยพ่อจ๋าช่วยด้วย เฮ้ยมึงกัดลูกกูหรือนี่ นี่แน่ตายสิเถอะ ความโมโหความรักลูก บวกกับความยับยั้งชั่งใจไม่ทัน ทำให้ผู้ใหญ่ฟันมีดฉับลงไปที่คอของเจ้าไตรจนขาดกระเด็น เลือดพุ่งกระฉูดออกมาเป็นลิ่มๆกระจายไปทั่ว บางส่วนกระเด็นติดตามเสื้อผ้าของลูกสาว เธอกรีดร้องด้วยความตกใจ ร่างของเธอโอนเอ็นจะล้มลง ผู้ใหญ่รีบคว้าร่างของลูกสาวไว้ แต่คุณพระช่วยที่น่องซ้ายของลูกสาวมีหัวแมวติดอยู่ ปากของมันงับและฝังเขี้ยวอันแหลมคมลงไปจนมิด เป็นอะไรไปคะผู้ใหญ่มือสั่นเชียว มาลัยตกใจที่เห็นผู้ใหญ่บีบคอแมวของเธอแรงเกินไป จึงรีบเรียกผู้ใหญ่ เฮ้อ นึกถึงเรื่องในอดีตตอนลูกสาวตายนะมาลัย เป็นอะไรตายจ้าผู้ใหญ่ ถูกแมวกัดและเป็นบาดทะยัก เองต้องระวังนะ พามันไปฉีดยาหรือยัง อ๋อเรียบร้อยแล้วจ้า มาลัยฉุกคิดอะไรได้บางอย่าง หล่อนคิดว่าเริ่มรู้แล้วว่าใครคือฆาตกรฆ่าแมวทั้งหมด ดูจากสถานการณ์และพฤติกรรมของผู้ใหญ่แล้ว น่าจะใช่ ที่บ้านก็ไม่มีสัตว์เลี้ยงเลยแม้แต่ตัวเดียว และคำพูดประโยคสุดท้ายของเขา ยิ่งทำให้เธอมั่นใจมากขึ้น เอ็งก็ระวังเจ้าสีสวาทให้ดีนะ ไม่ช้าไม่นานมันอาจจะถึงคิวของมัน คืนนี้ลมพัดแรง ดูท่าทางฝนจะตก ท้องฟ้ามืดมิด ปราศจากดวงดาวที่ลอยเกลื่อนส่องแสงระยิบระยับ คงเป็นเพราะเมฆดำก้อนใหญ่ลอยปิดบังแสงจันทร์เอาไว้ เสียงจิ้งหรีดเรไรที่ร้องระงมจะหยุดเป็นระยะระยะ เมื่อได้ยินเสียงของใครคนหนึ่ง ที่ค่อยๆย่องแฝงตัวไปในความมืด เสียงนกแสกสองสามตัวร้องทักตลอด ชวนให้ขนหัวลุกยิ่งนัก ใจของผู้เดินทางในยามค่ำคืนเต้นไม่เป็นจังหวะ มือที่ถือมีดอยู่เกร็งแน่น มาลัยต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่าง เพื่อหยุดทุกสิ่งทุกอย่าง และเพื่อรักษาเจ้าสีสวาทให้มีชีวิตยืนนาน ที่สุด เธอหวังว่าลูกสาวสุดที่รัก จะต้องชอบและรักลูกของมัน และมันเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงความสัมพันธ์ของเธอกับลูกสาว จะทำให้ลูกสาวคิดถึงเธอและมีความรู้สึกที่ดีต่อเธอ เธอพร้อมที่จะขจัดอุปสรรคที่จะมากีดขวางความฝันอันนี้ มาลัยมาหยุดยืนอยู่หน้าประตูรั้วบ้านของผู้ใหญ่ มองเห็นเขากำลังนั่งอยู่บนแคร่หน้าบ้าน กำลังดื่มเหล้าด้วยความเพลิดเพลิน